สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันนี้ผม วันอาทิตย์นะครับ ไปตลาดนัดเขาเต่า ผมได้นี่มา หอยตลับ นี่ ใหญ่เบ้งเลยเห็นไหม นี่หอยตลับ ตัวใหญ่มาก คราวที่แล้วผม อ ลองทำย่างเนย นะ ตอนนี้จะมาย่างแบบธรรมดาใส่ พอมันอ้าเสร็จปุ๊บผมจะใส่ใบ ใบนี้ ใบโหระพา มา เดี๋ยวเรามาย่างกัน นี่ น่าจะกิโล
โลหนึ่ง
เกิน กิโลนะ
โลหนึ่ง
ตัวใหญ่มาก
ตัวเบ้งเลย
ไฟพร้อมแล้ว
ไฟโอ้เมื่อมีไฟ
อืม วางเลย
โอ้โห
วางเลยตัวใหญ่มากหอยตลับ
อุ้ยได้ยินไหม
หอยตลับนี่เขาไปคาด ที่เนี่ยหาดทรายเนี่ยหาดทรายเขาเต่าเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเงียบเงียบเงียบฟังฟัง ฟังฟัง อู
อืม้
ฟังเสียงเสียง อุ้ยเสียงดังซูซาซูซา
ทีเดียวหมดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เออ
เจ็ดสิบบาท อ๋อสวยมาก เลี้ยงสวยหอยตัวเริ่มเลย
อ่ะครับตอนนี้กำลังได้แล้วหนึ่งตัว นี่เห็นไหม พอมัน พอมันแห้งมันก็จะอ้าอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดไหมทีนี้
อืม
ป้าเขาบอกว่า ให้ใส่ใบโหระพาลงไปจะได้หอมหอมนี่ คราวที่แล้วเราใส่เนยนะครับทีนี้เราจะใส่ใบโหระพาลองดูดิมันจะเป็นยังไง ป้าเขาบอกว่ามันจะหอม เออหอมจริง
ไม่ได้กิน
หืม
อืมอยากให้แบบ กองได้แบบรับกลิ่นได้
ต้มจืดก็อร่อย
นี่
ใส่รสดี
อุ้ย ทีที
ไม่ ไม่ด้วย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
อืม
อือหือ
อืมกินโชว์เลย
อุ้ยแข็งเว้ย
เออ ตัวไหน
หอมมาก อืมหอยใหญ่
เขาเลี้ยง เป็นหอยเลี้ยง
อืมอ่าอีกแล้วอ่าอีกแล้วเร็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 ว อืม
ไม่กินซีฟู้ดเหรอ
อืม โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ อืมเป็นไงครับเป็นไงครับอืมเป็นไงครับ โอ้ดูจากสูตร
โอ้ยสู้มา
อืมคงจะอร่อย
หวาน
อืม
หอม ใบโหระพา กรุบกรึบ
ไปด้วย
กรึบกรุบ
อืม
หอยลายช้างเอ้ย หอยอะไร
เนอะต่อไป
หอยหวานด้วย หอยหวาน หอยหวานตัวละลาย
อุ๊ยอ่ะอีกแล้ว โอ้ยตอนนี้แบบน้ำ
ใส่ผงปรุงรสลงไปมั่ง
ใส่รสดีเหรอ
เออ
ปูเขาเอง
อืมแบบไม่เคยนั่งกินมากเลย
พอสุดๆแล้วมันจะอ้าปึ้งอ้าเปิดอย่างนี้เลยนะนี่เนี่ย
ย่างเนยก็เหมือนชีสเนย ซอสชีสเนย
อืมกรึบกรึบมาก เห็นไหม เดี๋ยวพอมันเต็มที่มันจะบึ้งออกมาอย่างนี้เลย อือเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว อืมเกือบแล้วเกือบแล้ว อึ๊บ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  อืม
โอ้ย โอ้ย พัด ไปพัดแล้ว พ่อบอกว่าทำกล้วยน้ำว้าไปซัก
รส
ไม่จะเอาไป
ผงปรุงรส
กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเอาไป มีแต่กล้วย กล้วยตาก
ใบโหระพาปึ๊บนี่ใส่เข้าไป
ผมบอก เราหวานมาก มาแล้วมาแล้วหน่วย หน่วยหน่วยปฏิบัติการลับ
โอ้เป็นยังไงครับ
มูมู
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
หน่วยคอมมานโด
อร่อย
อือหือ
หวานอ่ะ อืมหวานจริง มันสดหวาน ชิม เร็ว
นี่คือผู้ชิม
ว้าย
จับเลยจับใส่ใส่ปากจับเลย
หายร้อนแล้ว
หมดเลยแล้วกัน
อะไรเออ
อืม อืม อืมเป็นยังไงบ้าง โอ้ยไม่ออก
เห็นหน้าดิเห็นหน้าด้วยดิ เอ้า
อื้อหือ
ไง
<laughs>
เออ
จริง
กรึบกรึบอืม
ๆยอดลูกโค่อย หวาน
นะ
หวานหวาน
อืม
ตัวตรง
หอมหอมไอ้โหระพา
ตากล้องน้ำลายไหลแล้ว
หอมใบโหระพา
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
ร้อนปาก น้ำ
เฮ้ยน้ำมันเป็นแบบว่าฟองฟองแบบ
แล้วถึงกินอะไรนะหอยแครง เอ้ยหอย
หอยคู่ หอยย่าง shell หอย shell
ใช่พวกหอย shell พวกหอย นอนใต้โต๊ะ
ตัวนี้ใส่ชีสตัวนี้ใส่ชีส
แล้วมาเลย
ดูนี่จะเป็นยังไง ใส่ชีสด้วยแล้ว
มันต้องแพะด้วย แพะแพะแพะงวงไอ้เรียกอะไร
ร้อน
เดือยมัน
อืมเอ๊ะมาแล้วเหรอ
มันดัง อย่างเงี้ยตอนแรก
มันกรุบกรุบ
มีนัก
อันนี้ใส่ชีส โอ้ นี่ใส่ชีส
เดียวเลย
อุ้ยร้อน
โอ้ย
ใช่ถึงทำ
ใส่ชีสเห็นไหม
อืม
ตักเลย
อืมทำเข้าไปเลย
มามาก็ไม่โฟกัส
โอ้ย
ยิงเอามือ
โอ้ยเออ
โอ้ย
ไม่ได้
อืม อืม
ทำมันเด็ดกว่า เกิน
กินใส่ชีสก็ อร่อยแบบ มันมันมันชีส <coughs> เค็ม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 มันมัน อันนี้กรุบกรุบ เนื้อมันกรุบกรุบหวาน อร่อยว่ะ
อืม
อร่อยอร่อยไอ้ ชีสก็อร่อยแบบ อืม เดี๋ยว ต่อกัน ได้มาแล้วนี่สรุปเรา
เริ่ม
ใส่ชีสหมดเลย <laughs> ชีสได้อร่อยกว่า ดูตัวนี้นะครับ อืม อืม
อืมกินไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ชีสน่าจะอร่อยกว่าแต่คนปิ้งชอบกินชีสนี่นะ
อืม
กินไปกี่ตัวแล้ว อืมอื้อหือดูดูท่านผู้ชมทุกคน
อื ม
อืม
อืม หวาน มัน เข้ากันอ่ะ
อื
อืม
ม
โอ้โห มันมันชีส หวานหอย
หอยหวาน
หอย หอยตลับ อืม อร่อยจริง ทำง่ายมาก หาตัวโตๆนะครับ ถ้าใครไม่ชอบชีสก็ ใส่ผง ผงผงปรุงรสอะครับหรือรสดีอะนะ หรือว่าใครไม่ชอบก็ใส่เกลือไปนิดนึง อร่อยแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ครัวง่ายๆ STYLE HUAHIN ONAIR หอยตลับ ย่าง อร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์ชอบใจก็กดแชร์ ถ้า รัก STYLE HUAHIN ONAIR ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ